กรรมพยากรณ์ตอนชนะกรรม บทที่ยี่สิบหก ควรค่า
นั่งรถเงียบๆมาด้วยกันสักพัก ก็เห็นชายในแว่นดำยืนยกไม้เท้าขอทางข้ามอยู่ย้อยๆ ทำไมตาบอดและซ่าจัง ริเดินข้ามถนนคนเดียว นี่ถนนกว้างตั้งสี่เลน ทำไมไม่ไปหาสะพานลอยข้ามนะ ดูสิ อีกเดี๋ยวรถคงติดเพราะต้องเสียเวลาจอดให้คนคนเดียวข้าม นี่ถ้ามีใครบนทางเท้า มาช่วยอีตานั่นข้ามถนนพ้นๆไปเสียได้ก็คงจะดีนะ เอ๊ะ ทำไมรถเราถึงได้ชะลอกระทันหันแล้วจอดข้างทางล่ะ
เดี๋ยวพี่มานะ
ค่ะ เอี้ยวตัวกลับไปมองอย่างงงๆ แล้วก็ต้องตกตะลึง พี่แตรตรงเข้าไปโอบไหล่ชายพิการและกระซิบกระซาบ คงบอกว่าจะช่วยพาข้ามฝั่ง ชายคนนั้นยิ้มชื่นและจับแขนเขาด้วยความยินดี ใครต่อใครมองน้ำใจของพี่แตรแบบนี้ ทำให้เรานึกกระดากและเกรงๆยังไงชอบกล อาจจะเพราะสายตาคนรอบข้าง มองเหมือนว่าเขากำลังทำสิ่งแปลกประหลาดอยู่ก็ได้ พี่ตราพาคนตาบอดข้ามถนนอย่างปลอดภัย ฝ่ายนั้นยิ้มแย้มขอบคุณในน้ำใจ ก่อนที่เขาจะแยกตัวเดินกลับมาที่รถ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้เรามองพฤติกรรมของเขาเป็นสิ่งผิดปกติ เสียเวลาให้กับคนแปลกหน้าเปล่าๆ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่า ควรร่วมปลาบปลื้มและเห็นดีเห็นงามตาม นี่คงเป็นอย่างที่หมออุปการะบอกว่าจาคะบารมีของเราอ่อนกว่าพี่แตร จนไม่อาจอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขได้ อยากจะร่วมชื่นชมเขา แต่พอจงใจเค้นความยินดีก็กลายเป็นกระอักกระอ่วน เลยทำประจบไปเลยดีกว่า <laughs> ใจดีจังเลยค่ะ รูปหล่อของจ้าน่าปลื้มที่สุดเลย
เหรอ ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าเนี่ยเจอแบบนี้พี่จะจอดให้จ้าทำบุญบ้างนะ
อุ้ย ไม่เอาละค่ะ กลัวคนตาบอดเอาไม้ฟาดน่ะ
เราเข้าไปช่วยเขาเนะ่ะเรื่องอะไรเขาจะมาทำร้ายเราล่ะ
ก็นึกว่าไปจิกลอตเตอรี่เขาไงคะ
มองในแง่ร้ายจังเลยนะ คนตาบอดส่วนใหญ่นะ่ะจิตใจงดงามมาก
จ๊ะก็เคยนึกสงสารเหมือนกันค่ะ แค่เราอยู่ในความมืดสนิท มองอะไรไม่เห็นพักเดียวยังน่ากลัวและชวนให้รู้สึกอับจนค้นหาอะไรไม่ได้ พวกเขามืดสนิทไปจนตายจะยิ่งกว่าขนาดไหน
โลกภายในของพวกเขาไม่ได้มืดสนิทอย่างที่เราเดากันหรอกประสาทหูกับประสาทกายน่ะจะดีกว่าคนธรรมดามาก เมื่อกี้จะสังเกตหรือเปล่าฮะขนาดรถบรรทุกห่อตะบึงมาอีกตั้งห่างเขายังกลัวลนลานขยับถอยมาชิดขอบถนน การที่ต้องรู้ความสะเทือนอยู่ตลอดเวลาของคนตาบอดนะ ทำให้บางคนมีสัมผัสที่หกที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาซะอีกนะ หมอที่ตาบอดบางคนน่ะมีตาเอ็กซเรย์สามารถรู้ความบกพร่องของอวัยวะภายในได้ เพียงแค่ให้คนไข้น่ะมานั่งตรงหน้าเท่านั้นเอง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ดวงตาน่ะเป็นอายตนะที่ทำให้เราเรียนรู้ทุกสิ่งได้เร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นอายตนะที่บั่นทอนสมรรถภาพของสัมผัสที่หกมากที่สุดเช่นกันนะ
แต่เท่าที่จ้าเห็นคนตาบอดส่วนใหญ่การศึกษาน้อย นั่งตรงไหนก็นิ่งเงียบสงบเสงี่ยมอยู่ตรงนั้นดูไม่มีความทุกข์อะไรมาก เลยเดาว่าเขาปิดการรับรู้อยู่ในขอบเขตเงียบเชียบภายในที่ที่น่าสงสาร แต่ฟังจากพี่แตรคนตาบอดเนี่ยจะได้สัมผัสที่หกมาชดเชยดวงตาที่เสียไปใช่ไหมคะ
คนตาบอดทั่วไปเนี่ยจะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือถูกบังคับให้ต้องกำหนดสติสำเนียกรู้การเคลื่อนไหว ทั้งของร่างกายตนเองและก็วัตถุอื่นๆรอบๆประสาทหูกับประสาทสัมผัสทางกายจึงดีกว่าคนปกติ แม้แต่พวกเราเองถ้าลองฝึกเร้าการทำงานของประสาทหูหรือกายสัมผัสมากๆก็จะรู้ว่ามีมโนภาพเกิดขึ้นเป็นเขาเป็นเงา หรือกระทั่งชัดราวกับเครื่องเอ็กซเรย์นี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะไม่ใช่สิ่งลี้ลับพิสดารอะไรเลย
แล้วที่พี่แตรบอกว่าหมอตาบอดบางคนเห็นอวัยวะภายในเขาเห็นจริงเลยเหรอคะ
เท่ากับเครื่องเอ็กซเรย์หรืออาจจะยิ่งกว่านั้นอีกนะ
คนตาดีฝึกให้เห็นแบบเขาได้ด้วยเหรอ
จิตของใครก็ทำได้ทั้งนั้นแหละเขาเพียงแต่รู้วิธีภายในชั่วโมงเดียวอ่ะจ้าก็จะเห็นกระดูกตัวเองได้
จิตจ้าแบบเดี๋ยวนี้ด้วยหรือเปล่าคะ เช้าเนี้ยไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เลยนะ
งั้นลองขยับแขนวาดไปมา รู้สึกถึงอาการวาดแขนชัดไหม
ค่ะชัด
นั่นแหละที่เราต้องการคือสติตั้งต้น แค่สามารถรู้อาการวาดแขนได้เท่านี้เอง
งั้นเอาเลยค่ะลองสอนหน่อยสิคะทำยังไงจ้าถึงจะได้เห็นกระดูกตัวเองได้
เอาล่ะ นั่งสบายๆนะ
ค่ะ
มองไปข้างหน้าเหมือนจะดูขอบฟ้าพักสายตาเล่น แล้วก็หลับตาลง เหมือนยังกับมองขอบฟ้าเล่นอยู่เหมือนเดิม อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งอะไรทั้งนั้น เพราะว่าการคาดหวังน่ะจะทำให้เราเพ่งผิด เลยไม่เห็นอะไรที่ควรจะเห็นอย่างถูกต้องตามลำดับ เอามือวางไว้บนตักนะ แล้วยกขึ้นลงสลับกันช้าๆขวาทีซ้ายที ยกแต่ละข้างให้นับเป็นหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบร้อย ทำอย่างนี้ก็เพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ลองให้จิตมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องตามจับรู้อะไร แค่รู้ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องได้ ก็เท่ากับเราจำลองโลกภายในของคนตาบอดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ความใจเย็นและอาการรู้ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องไม่วอกแวก เนี่ยแหละสมาธิ ยิ่งตั้งมั่นมากๆก็จะยิ่งเหมือนมีแขนเคลื่อนไหวอยู่ในการรับรู้เพียงหนึ่งเดียว สังเกตด้วยว่าถ้าทำถูก จิตใจจะปลอดโปร่งขึ้นเรื่อยๆเอาอันนี้ให้ได้ก่อนอันดับแรกนะ พอคิดขึ้นมาหรือว่ารู้ว่าตาลอกแรกแล้วก็ ให้หายใจยาวๆสบายๆ เรียกความสงบกลับมานะ นั่นแหละ รู้ซ้ำไปซ้ำมาแค่นี้ เดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าสภาพจิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางพัฒนา เหมือนไฟที่ถูกรุกให้โชนสว่างขึ้นเรื่อยๆ พักแก้เมื่อยสักเดี๋ยวก็ได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งลืมตาล่ะ สังเกตไหม ตอนนี้พอหายใจเข้าออกจะเหมือนกับเห็นลมหายใจชัดเจนขึ้น นั่นแหละ ก็รู้ลมหายใจที่ชัดอย่างนั้นให้ต่อเนื่องไปในระหว่างหยุดพักแขน ยกแขนสลับนับถึงร้อยอีกรอบ คราวนี้ดูนะ ด้วยจิตที่เริ่มสว่างโพลงอยู่อย่างนี้ ลองน้อมนึกถึงตามจริงว่า สิ่งที่ทำหน้าที่เคลื่อนไหวอยู่ แท้จริงก็คือกระดูกเป็นซี่ๆมีลักษณะแข็งเป็นกลไกสำคัญในการเคลื่อนไหว การที่เรารู้อาการเคลื่อนไหวของแขนชัด ก็เท่ากับเรารู้กระดูกชัดด้วย แม้จะยังมองไม่เห็นเหมือนกับตาเห็นภาพสี แต่ก็เรียกว่าเห็นด้วยจิตสัมผัสบ้างแล้วล่ะ ที่ขาววาบๆนั่นแหละ รักษาอาการเห็นอย่างนั้นไว้ อย่าเพ่งให้มากขึ้น ทำเหมือนปล่อยสัมภาระทิ้งให้หมด เหลือแต่ความไร้น้ำหนัก แต่ในขณะเดียวกัน ก็ให้ความรู้สึกรับรู้สืบเนื่อง แล้วจะเห็นชัดกว่านี้อีก
อุ๊ย
จิตแตกกระจายหมด เพิ่งจะได้เห็นของดีแวบเดียวเองอะ เป็นไงช็อกเลยเหรอ
จะฝันไปหรือเปล่าคะเมื่อกี้เห็นกระดูกชัดเลย
อ๋อไม่ใช่ฝันหรอก ถ้าฝึกรับรู้การเคลื่อนไหวของแขนด้วยสติธรรมดาจะแค่รู้ว่าแกนกลางการเคลื่อนไหวคือกระดูก ถ้าทำไปเรื่อยๆกระทั่งเกิดสมาธิปลอดโปร่ง จะเห็นเงารางๆและถ้าเมื่อไหร่จิตรวมนิ่งเป็นหนึ่ง ก็จะเห็นชัดเหมือนจิตฉายแสงเอ็กซเรย์อย่างนั้นแหละ เสียดายไม่ทำใจให้เป็นกลางๆและหลุดเพลททั้งที่อุตส่าห์เห็นแล้ว
ขออภัยค่ะจ๊ะมือใหม่นี่ค่ะ สนุกดีนะคะแต่น่ากลัวจัง
ของมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดไปกลัวมันทำไมล่ะ
สัจจะความจริงเนี่ยทำไมโหดร้ายนะคะ จะให้ยอมรับว่าที่แท้จ๊ะเป็นกระดูกผีอย่างนั้นเหรอ
ผีมันมีกระดูกที่ไหนล่ะฮะมีแต่คนนี่แหละเป็นกระดูกทั้งแท่งแล้วไม่ยอมรับกัน ลองใหม่ไหม อาจจะต้องรวบรวมจิตนานหน่อยนะเพราะว่ากระเจิงเสียหายหมดแล้ว เดี๋ยวพี่น่ะจะทำให้เห็นตับไตไส้พุงเลย
ไม่ไม่เอาละค่ะจ๊ะขอตัวละ
นี่แหละนะคนเรานะ กลัวแม้กระทั่งเห็นตัวเอง นึกว่าจ๊ะชอบดูอะไรสนุกสนุก ไหนอยากรู้ไงล่ะว่าเขาเห็นเอ็กซเรย์กันยังไงพอทำได้กลับวิ่งหนีป่าราบซะอีก
ค่ะจ้าน่ะปอดแหกตาขาวแล้วก็กลัวมากเลยยอมรับแต่โดยดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่เห็นตัวเองเป็นกระดูกถือว่าคุ้มค่าไม่เสียชาติเกิดแล้วใช่ไหมคะ
โถ่เอ้ยแค่เห็นกระดูกปลายแขนยังไม่เห็นเป็นโครงกระดูกด้วยซ้ำไป
<laughs> เชื่อเลยค่ะว่าของมันเห็นกันได้โจ่งแจ้งจางปางปานเนี้ยขนลุกไปทั่วเลย
ลองดูใหม่อีกทีไหม คราวนี้ตั้งสติดีๆเห็นอะไรก็ทำเฉยๆไว้
นี่ไม่เอาละค่ะแค่นี้ก็กลัวละ
<laughs> น่าเสียดายนะ บางคนพยายามจนเลือดกำเดาแทบไหลยังไม่สำเร็จเลย จ๊ะน่ะทำสำเร็จง่ายๆแล้วทำไมไม่เห็นค่าไม่ทำต่อให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นล่ะ
พยายามจนเลือดกำเดาไหลเนี่ยยังดีค่ะแต่เนี่ยถ้าพยายามแล้วฉี่จะราดอายตายเลย
เรามาถึงกาญจนบุรีประมาณเก้าโมง แวะถ่ายรูปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว สถานที่ทางประวัติศาสตร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นความโหดร้ายสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นไปที่เขื่อนศรีนครินทร์บนแม่น้ำแคว เห็นแล้วบังเกิดความตื่นตาตื่นใจในความยิ่งใหญ่มโหฬาร ของกำแพงสีขาวขนาดยักษ์ และเวิงว้างลิบลิ่วชวนพิศวง
เราเคยเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆกับเพื่อนมากมาย และพบว่ายังมีความเงียบเหงาเป็นเงาติดตามตัวไปทุกที่ เหมือนชิ้นส่วนบางอย่างขาดหายไป และวันนี้ วันที่มีพี่แตรอยู่เคียงข้าง หัวใจของเราถูกเติมเต็มถึงที่สุด ขณะทอดสายตาไปสุดห้วงน้ำกว้างไกล เราสัมผัสได้ถึงความสุขสงบกลางอกตัวเอง เงาร่างสูงข้างกายเหมือนปีกอีกข้างที่หายไป โอ้โห ไม่ถึงสองชั่วโมงกดไปตั้งร้อยกว่ารูปนะคะ
พี่น่ะมีการ์ดความจำติดมาเยอะกดอีกพันรูปก็ยังได้
รู้ค่ะแต่จะบอกว่าพี่แตรน่ะขยันจังเฉลี่ยแทบนาทีละครั้งเลยนะเนี่ย
บางจุดชัดไว้ถี่ๆเป็นสิบๆก็มีนะ
ถ่ายจ้าแค่คนเดียวมีพี่แตรแค่สองสามรูปเอง จ้าถ่ายเดี๋ยวพี่แตรมั่งดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวย้ายไปน้ำตกเอราวัณเนี่ยค่อยถ่ายพี่บ้างแล้วกัน
ค่ะไปก็ไปแต่จ้าชักจะหิวแล้วล่ะ
หลังทานข้าวกลางวันเสร็จ เราเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติเอราวัณ เอราวัณเป็นน้ำตกใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศ สายธารหลั่งไหลจากระดับบนสุดถึงล่างสุดเป็นระยะทางเกือบ สองพัน เมตร ท่ามกลางป่าเขียวชอุ่มด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ เสียงสาดซ่าของสายน้ำ ที่ผ่านโขดหินสู่แอ่งเบื้องล่าง คลอเสียงเพรียกจุ๊บจิ๊บของนกกลางลำเนาไพร ฟังเหมือนดนตรีดั้งเดิมครั้งเมื่อโลกพิภพเริ่มสร้าง เราจูงมือกันเดินขึ้นสูงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชั้นเจ็ดอันเป็นยอดสูงสุด มานั่งเคียงกัน แช่เท้าลงในแอ่งน้ำเย็น เราโอบเอวจ๊ะไว้หลวมๆเงียบฟังเสียงหอบหายใจเหนื่อยของจ๊ะ แล้วรู้สึกน่าฟังกว่าเสียงน้ำตกเสียอีก
จ๊ะไม่เคยขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดเลยนะคะเนี่ย เคยมาเอราวัณเมื่อหลายปีก่อน ขึ้นแค่ชั้นสามหรือว่าชั้นสี่เอง
พี่น่ะไม่เคยมาเลยด้วยซ้ำ ต้องขอบใจจ๊ะนะที่วันนี้ชวนมา โอ้โห ข้างบนนี่สวยจริงๆเลย
ถ้าเรามีอย่างนี้ไว้ดูที่หลังบ้านก็ดีนะ
อืม กลับถึงกรุงเทพอะนะพี่กะจะสั่งให้เขาย้ายไปให้จ๊ะพอดีเลย
<laughs> พี่แตรคะ เอราวัณเนี่ยเป็นชื่อของช้างใช่ไหมคะ
เอราวัณเน่ะเป็นช้างพาหนะของพระอินทร์จริงๆแล้วมีสามสิบสามเศียร คนมาเห็นชั้นเจ็ดคล้ายหัวช้างกับงาช้างก็เลยเรียกว่าเอราวัณน่ะ
ธรรมชาติเนี่ยสวยเหมือนความฝันเลยนะคะ แต่จ๊ะไม่อยากให้เนี่ยเป็นแค่ฝันชั่วคราว เวลาสุขเราอาจมองน้ำตกที่แยกเป็นสองสายโดยเปรียบเทียบว่าเหมือนงาช้างของพระอินทร์ แต่พยายามทุกข์อาจอุปทานทึกทักเอาว่าเป็นเหมือนม่านน้ำตาตัวเองก็ได้
น้ำตกไหลลงมาเป็นทางเดียว และจะเริ่มเป็นสองแพร่งที่โขดหินนั่นไม่ใช่ไหลต่างสายไหลต่างทางกันเหมือนน้ำจากสองตาของมนุษย์ซะหน่อย จ้าต้องมีตาหาเรื่องอย่างหนักทีเดียวนะถึงเห็นแล้วเหมือนน้ำตาได้
<laughs> จริงด้วยค่ะ จ๊ะคงนึกว่าเป็นยักษ์ตาเดียวมั้ง
กังวลอะไรกันแน่เหรอฮะบอกพี่ได้ไหม
เออ จ๊ะก็แค่
แค่อะไรจ๊ะ
ตอนกำลังสุขที่สุด เราอาจไม่อยากเสียทุกสิ่งตรงหน้าไป กระทั่งกลายเป็นกังวลมั้งคะ
รู้ไหมคนส่วนใหญ่ทุกข์เพราะคิด ถ้าเลิกคิดเขาอาจจะพบว่าทั้งชีวิตต้องเจอเรื่องเลวร้ายอย่างแท้จริงแค่สองสามหนเท่านั้นเอง
แค่เรื่องเดียวที่หนักหนาสาหัสจริง จ๊ะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทนได้แล้วล่ะค่ะ
จ้าคิดว่าความรักของเรา ควรค่าแก่การแลกกับทุกสิ่งไหม จะอ้ำอึ้ง ไม่หลุดปากตอบรับหนักแน่นทันใด แสดงความกังขาในตัวเองฮะ
จ๊ะน่ะเป็นคนอ่อนแอ ภูมิต้านทานความทุกข์ต่ำ เจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ดิ้นไปมา แถมยังมีความอดทนน้อยกับการต่อสู้ และการฝ่าฟันที่ยากลำบาก
จบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาเนี่ยไม่ต้องฝ่าฟันไม่ต้องเจออุปสรรคยากเย็นบ้างเลยเหรอ
การเรียนดนตรีคือสิ่งที่จ๊ะถนัด ไม่ต้องออกแรงมากนี่คะ มันต่างกับ เอ่อ อีกหลายๆเรื่อง
เอาเป็นว่าพี่จะพยายามทำทุกอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ
พี่แตรผ่านโลก เห็นชีวิต และเข้าใจตัวเองยิ่งกว่าจ๊ะมาก บอกได้ไหมคะ ว่าที่เรากำลังรู้สึกต่อกันอยู่เนี่ย ความจริงคือหลง หรือว่ารัก
ความรักอาจจะเริ่มต้นจากความซึ้งใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรืออาจจะเริ่มต้นจากความหลงไหลเสน่ห์ของอีกฝ่าย ความรักฉันหญิงชายจะไม่มีตัวตนขึ้นมาลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สิ่งที่วัดว่าความรักนั้นแท้หรือว่าเทียม คงต้องใช้ใจเราเองเป็นอันดับแรก ถามตัวเองง่ายๆว่ารักเนี้ยแน่นแฟ้นลึกซึ้งขนาดไหน จากนั้นก็ปล่อยให้เหตุการณ์ระหว่างอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเป็นตัวยืนยันว่า รักเราชนะกระทั่งความกลัวตายไหม
จะว่าจะรักพี่แตรมากกว่าพี่เอิญอีกค่ะ บางทีพี่เอิญมาโอบกอดเราเหมือนแสนรัก แต่บางทีพอเราจะกอดบ้างก็สลัดเหมือนรังเกียจไม่สนิทใจอย่างนี้เลย แต่ขนาดนั้น จ๊ะก็เคยอยากฆ่าตัวตายเพราะพี่เอิญมาแล้ว นั่นเท่ากับรักของจ๊ะรุนแรงเหนือความกลัวตายหรือยังคะ
จ้าไม่ได้คิดฆ่าตัวตายเพื่อบูชารัก แต่ว่าที่จ้าอยากฆ่าตัวตายเนี่ยเพราะว่าหนีทุกข์ทรมานจากใจต่างหากล่ะ นั่นเป็นการทำเพื่อเอาใจตัวเองนะ ไม่ใช่ทำเพื่อความรักไม่ใช่เพราะซึ้งถึงค่าของเอิญอย่างถ่องแท้
แม้ มุมมองนี่เองทำให้อะไรอย่างหนึ่งกลายเป็นตรงข้ามได้เลยนะคะ จะว่าไปชีวิตจ้ะ ถ้าอยู่โดยปราศจากความรักสู้ไม่มีชีวิตเสียเลยดีกว่าค่ะ
อันที่จริงน่ะยอมตายเพื่อความรัก ยังอาจจะแพ้ชีวิตที่ต่างไปเพื่อความรักด้วยซ้ำนะ เพราะกลั้นใจไม่กี่นาทีก็ตายแล้ว ใครต่อใครทำมาเยอะแต่การจะต้องกัดฟันทวนกระแสเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นดอกไม้บูชารักน่ะมีสักกี่คนที่ยินยอม
ระหว่างเราน่ะ ไม่ได้ต่างกันขนาดต้องเปลี่ยนนิสัยหรือวิถีทางอะไรมากนี่คะ ใช่ไหมคะพี่แตร
เลิกคิดมากเถอะ อยู่ร่วมกันอย่างปกติ แล้วก็รอทุกสิ่งทุกอย่างบอกเราเองว่าต้องการให้เราทำอะไรบ้าง คอยดูกันว่าใจเราเน่ะพร้อมจะทำเพื่อรักได้แค่ไหน สำหรับที่นี่ วินาทีนี้ ควรให้เสี้ยวแห่งความทรงจำดีๆระหว่างเราที่ย้อนมาระลึกแล้วเหมือนน้ำใสอยู่เสมอไม่เจือมลทินเพราะวางแผนเก่งอนาคตไกลเกินตัวจนกลุ้มใจเปล่านะ
เราคิดแล้วก็เห็นตาม ยิ้มกว้างสบายใจ ซึมซับความสุขจากภาวะคู่ด้วยใจที่เต็มดวงกว่าเดิม เอนหน้าซบไหล่ และปล่อยให้พี่แตรกระชับกอดแน่นขึ้นอีก อ้อมกอดของพี่แตร อบอุ่นจนเราปรารถนาจะห่อตัวเองเป็นสมบัติแนบกายเขาไปจนชั่วนิรันดร์